สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube อุเทนเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับมื้อนี้ บ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวมากับอาจารย์หมอแคน
หมอแคนตัว
หมอแคนมื้อนี้เป็นหมอแคนถึงหมอหยังแน่มื้อนี้เฮา
มือคีย์บอร์ดพร้อม
มือคีย์บอร์ดพร้อมมือแคนพร้อม
กับผมอาจหมอแคนเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
เอาแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนำนี้
กับผมหมอแคนแม็กกี้ศรีธัญญาครับ
อ๋อเปลี่ยนฉายาแล้วติครูบา
เอ้าไปโรงพยาบาลมานะเขาอันเขาให้ไปรับยาสั่งรับยาด่วนว่าสั่นนะ
ติ นี่ ไปรับยา
ครับผม
รับยาอย่างน้อสีธัญญานี่เนาะ
ยาปัวบ้าครับ
ปัวบะโอ้ไม่ได้ขึ้นบ่ล่ะฮะนี่
เออ <laughs> เพราะว่าหมอลำนี่บ่บ้ากันอันเป็นแนวอื่นเลยครับเป็นหมอลำ
<laughs> โอ้ย คนดีอยู่กับแปรบ้าเนาะ
อันมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังก็ว่าคือสิให้มาลำมันคือสิเอาให้เอาแค้นมาครับมันตั้งคีย์บอร์ดไว้พอดีซะเด้
โอ้ย เห็นเครื่องดนตรีมันก็ปวดท้องล่ำไปจังซั่นแล้ว
โอ้โหโห ปวดท้องลำ
จังว่านี่ล่ะ
ห้อย
มัน
มาสร้างว่าแต่คนสิมาปวดท้องลำ
เห็นเครื่องดนตรีมันอดบ่ได้ซั่นแล้วมันกดคนมีดนตรีในหัวใจ
โอ
จัง้ว่า
เจ้าคนมีดนตรีในหัวใจ
ครับผม
เจ้าปวดท้องลำวันเถาะ
ปวดท้องล่ำเอ้ยจักหน่อยมันก็จะพอปานนั้นแหละ
ข่อยนึกว่ามันปวดท้องไทย
<laughs> เป็นเรื่อง
โอ้ย ข่อยว่ามันเจ้าสิปวดท้องไทยที่สนอกคันว่าว่าสันของน้ำอยู่หันเด้อสนอก
โอ้ติเอาล่ำแล้วจังไปก็ได้ดอก กันได้บายไม่แล้วก็บ่อยากว่างส่วนตัวหั่นเอง
เฮ็ดจังไดบัดนี้เอา
โอ้ยอยากบายแล้วก็จะว่างจากโอ้อยากล่ำมึงซะแล้วเห็นก่อนเห็น
สิโอ
เห็นแค้นไหม เออลองว่ามันสิคือว่าสนอกว่า
เออเอาเอา
เอาจักหน่อยเพราะเป็นสังเกตเออสำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮานะ
เออ เอาจักหน่อยว่าติ
เอาจักหน่อยนะ น้อยโพด โอ้ยเนาะว่ามันบีบแต่รถ คือมันรถเหยียบหมาเพิ่นจะละฟังเสียงหนึงก็ได้
เอาติ
โอ้ยเนาะตกโอ้ตก
เอาสั่นเอา
เอาเอาลองเบิ่งกันน่ะพี่น้องเฮา
อ่าล่ำล่ำหยังก่อนล่ำหยังก่อน
ฮะฮะ
ล่ำหยังก่อน
โอ้ยเอาทั้งลำกลอนลำประตูไปจังซั่นน่ะ
โอ้ยล่ำก่อนประตูมันบ่มี
ลำกลอนลำกลอน
เออล่ำก่อนไหวคู่สักก่อนตัวหมอลำยกแรก
ไป อืมไอ้อ้อย่อคู่ซะก่อนตามขีดตามข้องซะก่อนลองเบิ่งมันสิคือบ่พี่น้อง โอ้โห โอละนอ ละสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ ละสาธุเด้อคุณศีลคุณท่าน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง จงมากังมาเลื่อม หมอลำ ไว้ โอ้ยละนอ พระคุณ เอ่ย ละแม่นว่าได้ได้สาธุเด้อสิทธิยกใส่เก่าละเด้อเกตเกษาเทวดาอินพวกไม่ซอยโซปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องโลกาให้ลิงลัง คุณพุทธังธรรมังคุณพระสังฆเจ้าให้มาเขาซอยสู้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ขอให้มาซอยอยู่ในเรื่องบทก่อนผู้ที่เป็นอาจารย์สอนบอลที่เรียนมาได้ให้เสียงใสเสียงกองและเสียงห้องเสียงส่งให้เสียงดังป่งป่งพ่อปานฝ่าล่วงบนสาธุเด้อขอให้รู้ล่วงผลสมดังใจหมายจอมกษัตริย์ของไทยให้ซอยสู้ปกป้องให้สมองใสแจ้งยามแสดงวาทาถึงจังหวะลีลาวาดลำวาดฟอนถึงย้อนใส่แค้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเขตแคว้นละผืนแผ่นปัตตภีทอลาดนี้วินอยู่หนักเนาในธรรมจงมาสู่มาขมายามลำยามลองให้เป็นเครือของน้องยามีของปองได้ ปองได้ยามีของปองได้ ไหวอ่อย่อคู่กับพานไปปฏิเกี่ยวเศร้านาไว้ที่ทะเลอาจารย์เมกกี้อาจารย์มอแคนเฮานะครับเมื่อนี้ขออนุญาตนั่งล่ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่นว่าได้ได้ฟังเด้อเกี่ยวและใจเดียวเที่ยวไม่พอพระไทยแล้วน้องมาลองหลวงห่วมไผ่เกี่ยวไกลไกล ไกลไกลสิได้บ่มาเห็นย่านแต่เป็นกำเว้นสักกะเส้นลงหมอยเป็นสวิตสวายลมอลงเล็งลงเล็งเป็นนั่นเด้อเป็นสะเพ่งสะเพอละเมื่อบาทาสิงวยตัวตวมตัว ตวมตัวละกวยอูนอนเปผู้เสไปตามละแกงแค่แก่หัวบัวบานบางละกลางเบิ่งใบโบ ลมนั่นเด้อลมมาพัดผาดเปลี่ยนซาเลียงการซื่นใบ งามลายเดงามลายเดหรือว่าเทพทอนไทยละอินปอนลงมาเทพทอนไทยละอินปอนลงมาอนิจจาคนงามอารามสีสวยโกดพระจันโทถึงฝ่าดวงดาละบ่ปานหน้าของอุ่นวาดนั่นเด้อวาสนาบ่สมบุญอดสะยิ้มหน่อยหน่อยเอ้ยลองดูแม่หนูยิ้มยอกสู้ ยอกสู้ ยอกสู้ละทำท่าเพิ่นเพิ่นตาเชยเบิ่นละเบิ่งพานังพ่อหมอยยิ้มนิดละเถิดละแม่หนูน้อยยิ้มนิดละเถิดละแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำยิ้มหน่อยละเวลาจะลำบุญตานิมหาเสน่ห์บุญตานิมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตสะเน่ลอยลมหอมดอกสะเลเตสะเน่ลอยลมโอ้ยชงน้ำยิ้มดอกสวงยิ้มข้าวที่มาผู้ดีโลดแท้แล่แล้วแห่งสะอ่อนหอมดอกสอละกินมาลีวัน ตัวฉันละจิตกระสันลำพึงสองไหล่ของเธอนี่ก็ตึง สองแก้มของเธอนี่ก็ตึงทำให้ฉันลำพึงคิดถึงเธอไม่ว่า ใบหน้าของเธอนี่ก็สวยผมเป็นมวยละเกละแก้วนารีชูช่อละเหมือนดอกจำปี ชูช่อเหมือนดอกจำปีขอลูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณขอลูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณโอ้ยบุญชายหน่อยบ่หวังควายเสียได้ห่วงบุญไม่ขาดได้สมมาเพียงพ่อแก่ตาแก้วดอกฟ้าละใครจะเด็ดมาดม ดอกฟ้าละใครจะเด็ดมาดม ตัวฉันละไม้มันจะได้ชมถ้าจะเด็ดมาดมก็จะเอื้อมไม่ถึงสวยแท้สวยจริงยืนนิ่งยืนพอใครหนอนี่จะเหมือนคิ้วโก่งคล้ายกับดวงเดือนคิ้วโก่งคล้ายกับดวงเดือนหาใครไม่ไม่เหมือนชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพ้นลือละบ่ละเบื่อบ้านไผ่หาไผ่ก็บ่ได้คือเจ้าผู้เดียวผู้เดียวนี่คือเจ้าผู้เดียว ผ่านไปช่วงแรกครับใบอ้อย่อคู่เป็นลำก่อนทางสั่นเนาะ อาจารย์ดนตรีเฮ้าบัดนี้
เอาเปลี่ยนหน้าที่ก่อนเด้อ
เปลี่ยนหน้าที่สั่นแล้วบัดนี้สีมาลึงตึงตั้งผ้าเพน้องมวลสั่นแล้วคนผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะ คนมีความสามารถไปจังสี่ละพี่น้องเฮ้าอ่ะ คลิปนี้ผ้าพี่น้องมวล อีกหนึ่งเวอร์ชันของออแม็กกี้กับออเทนพี่น้องครับ หลายท่านหลายคนอาจจะยังไม่ท่านเคยเห็นเนาะ มอบความมวลความซึ้งใน ในคลิปนี้นะครับในรูปแบบ ลำก่อนนะครับ เพื่อพี่น้องมีการมีงานอยากสนใจอยากติดต่อกับยินดีนะครับ เมื่อนี้แต่ว่าขออนุญาตนั่งเด้อนะครับ โซโล่ไป ฟังไล่ กีตาร์มันมวนจากอาจารย์แม็กกี้นะครับ อาจจะเงาจังหน่อยครับคลิปนี้เอามันมวนพี่น้องเฮา เฮ้เฮ้ สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ยสุขอยู่ในเมืองคนกินดีนอนซะแล้วเฮ้ เฮ้ ฟังแบบเงา มา ฟ้อนพี่น้องฟ้อน อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่เดือฟังลำดีเลือดลำเลือดลำลำเรื่องสามัคคีมีคติปองดองปองดองหักกันจะมาให้บ้างผมเกี่ยวแล้วก็ชับสัมพันธ์แล้วกันปองดองสุดแสนแดนทุกทุกแดนทุกทะเลในถิ่นแดนทองรวมรวมกันปองดอง รวมรวมกันปองดองวังประคองรักกันกลมเกลียวกลมเกลียวแล้วกันสับสัมพันธ์รักกันสุขสันติทุกชาติปองดองร่วมกันประสานทุกทุกงานก็จงเจริญเขตทุกแคว้นและมารวมน้ำใจจำเอาไว้เด้อคนไทยน้องพี่สามัคคียืนมันกันไว้อย่าเมินทุกท่านจงจงสมพรทุกท่านจงชมสมพรทุกคนประคองเขตถิ่นไทยแลนด์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของไทย ขอให้จงรักภักดีจงรักภักดีจงสามัคคีมาคีทุกคนทั่วแดนไทยแลนด์หักกันเอาไว้ไทยแลนด์หักกันเอาไว้ยิงหรือใช้ละห่วมกันทุกฝ่ายเขตชายแดนเด้อละมันที่นี่ที่นี่เอ้ยที่นี่ที่นี่เป็นไทยแท้ชัวเนี้ยเอ้ยนั่นละนานนในดอกนาละนานนในดอกนาไทยอาสาอสทุกท่านตำรวจทหารให้หักกันเต็มที่จงสามัคคีให้ดีเด้อจงเป็นคนไทยให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยให้เต็มร้อยเอาเงา เอาจวดอีกเข้า อาจารย์นักดนตรี จึดจึด ครับอันนี้ขนาดนั่งล่ำเลยพี่น้องขนาดนั่งเล่นยังมวนอาจารย์ไม่กี่จวดอย่างเดียว จึดจึด จึดจึด จึด มา อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่อันนี้ละมายาวจากก่อนจะเฝ้านี่เมื่อนอนเมื่อนอนเมื่อนอนเดือสุมกินเหล่าสุมมาเฝ้ามาป่อนย่อนใส่หมอลำก็จะได้ลำเจ้าใจแค้นทุกเขตแควนเขาซาลือกันว่าหมอลำลำดีกระจังมีคนจ้างนะเวลาหันมาพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อนลำก่อนจังอายจังอายจังอายตาสายบ่สน หมอลำนี่ยังขาดคู่หมอลำนี่ยังขาดคู่ทุกวันอยู่นอนเดียวเปลี่ยวใจสาวใดจะมาเป็นเพื่อนสาวใดจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่สีเรือนเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนคนเดียวว่าเวกอดหมอนคนเดียวว่าเวทุกยากเลยเด้คิดถึงหมอลำก่อนอ่อนซ้อนให้ซ้อนให้ผู้สาวงามหลายจนไอ้น้ำตุกมาจนนกคืนคืนเว้นมือมวนลายไอ้และน้องละมามวนน้ำกันไอ้และน้องละมามวนน้ำกันลืมมันสนุกมาสนุกกับก่อนกับก่อนละมวนกันวันนี้ สุขีกันทั่วหน้าสุขีกันทั่วหน้าจงกินหน้ายาสมองให้มันมาปองดองให้มันมาปองดองญาติพี่น้องมาฟังลำจำเอาไว้จำเอาไว้บ่แม่นผู้ใดผู้ใดผู้ใดหมอลำคนเก่าลูกหลานหมู่เจ้ามาเว้าสู่ฟัง ผมยังขัดสนคนแค้นผมยังขัดสนคนแค้นยังไม่มีแฟนช่วยกันอุดหนุนหมอลำจะขอกราบขอบคุณหมอลำจะขอกราบขอบคุณที่จ้องการุณจ้างหมอลำก่อนวันวันว่าอายวันว่าอายพี่น้องทั้งหลายจำไว้แน่เด้อแน่เด้อแน่เด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเอ๋ย ฮึด อ้าวอันนี้ อ้าวอันนี้ ผมดังใดดังใดอยู่กับแรงใจแฟนแต่ทุกทางแฟนบ่เชียบ่จางดังใดบ่เป็นเปรียบดังเช่นละคือดังนาวาขันบ่มีคนไปซอยแจวเลือแล้วแนวละนั้นคือกันฉันว่าศรัทธาบ่จางพยานหน่อยเป่าแปน ผมมีเงินแสนก็ก็แฟนจ้างมา ท่านไม่เมตตาจ้างผมมาบ่ขัดเกอ ผมจะนำเงินที่ไหนมาไถนาเมตตาแด่เด้อคุณท่านเมตตาแด่เด้อคุณท่านให้สงสารอย่าทิ้งอย่าปล่อยเมตตาเด้อละมันขน้อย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 แฟนข่อยผู้ทุกจนคนก็ตามหาลำพักกินออกขาลำกินไปตามมือไปตามมือ อ่ะจวดไป ลมหนาวๆยามนี้พาพี่น้องไปจี้ขอลามซะแล้วพี่น้อง ใจเอ๋ยใจ ใจเอ๋ยใจอยู่ไกลจำได้ไหมน้องลืมทุ่งทองกองฟ้าหรือยังน้องลาเจ้าจำได้ไหมสมัยเราเคยอยู่นาลืมคำที่เคยพูดว่าฮักอายเท่าฟ้าหรือยังลืมหรือยังอดีตครั้งรักเก่าเราสองทุ่งฟางกองประคองน้องมาเคียงข้าง ท่ามกลางลมหนาวเย็นเสียงสนุว่าโอดัง วันนี้เจ้าไปวังวังอายสองทางบ่มีเจ้าออกมา กันว่าเอาเด้อเจอคนไกลไปทางไหนเนาะอุ่นไปหากินข้าวปุ่นไปหากินข้าวปุ่นเอาบุญบ้านความไทยป้ากันได้ละไปใหญ่ได้เนาะคือบ่งอขึ้นมาทงหน้าได้เจ้าเลือคำเมาแต่เก้าหัวละอวยเก้าดอกไว้แต่กี้เจ้าลืมตีผู้สาวผู้สาวเจ้าลืมตีผู้สาว ส่งข่าวให้รู้บ้างที่หากคนดียังพอมีน้ำใจ หรือว่าเจ้า ลืมความหลัง น้องลืมรังรักเราเคียงไกล ไปอยู่เมืองฟ้าอำไพ มีคนเคียงไกลลืมหัวใจหนุ่มนา ลมหนาวพัดมาโวยโวยเย็นจอยจอยอายกลืนน้ำตา เข้าออกรวงแล้วเด้อการดา เข้าออกรวงแล้วเด้อการดา ยายเจ้าบ่มาเกี่ยวเก้าหน้าเหมือนเคย เฉยเลยน้องให้น้องในคล้องไก่หดโหงเห็นแต่ค่อยประตูเห็นแต่ค่อยอีตู้ยืนยิ้มเข้ามาแต่ต้นว่าได้เคยนั่งเคียงสองมีเพียงของเกทานไฟเผาแล้วแถวตะกำเหมือนนั่งซ้ำเคยอยู่ป่าบ่มีมันสู้ดูแล้วก็แห้งเงาก็เจ้าเอาเน่าอยู่ทางใดหากบ่ลงลึกไล่อวยมาเด้อน้องยับยำบ่อย่าบ่ได้เขียวงามบ่ไอ้ไผขันเจ้ามาอยู่ใกล้ขันเจ้ามาอยู่ใกล้ที่พาเจ้าจีข้าวหลามจีข้าวหลามพาเจ้าจีข้าวหลามเอาอาจารย์อวยไปทางเต้ย นะครับ มวลซืนโฮเซลพี่น้องเฮานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมวลนะครับ ในรูปแบบลำสิ่งลำยาวเว้ยไปทางเต้ย หาหมองลงนะพี่น้องครับ ชมตรูไม่รู้เป็นไง ชมตรูไม่รู้เป็นไงใจของพี่ชายมาชอบแต่มือสองป้ายแดงเราไม่เคยอยากมองป้ายแดงเราไม่เคยอยากมองอะไรเป็นมือสองต้องตาถึงใจงามจริงเกินสิ้นกันเห็น งามจริงเกินสิ้นกันเห็นโอ้ยนี่จังแม่ละถึกอกถึกใจแอบมองจ้องดูที่ไร แอบมองจ้องดูที่ไรพี่จะต้องไปนอนฟังตัวคืนแม่คนยืนเอ้ยล่ะไอ้นี่เกิดมาบ่คือเพื่อนคือหมู่บ่คือไปดอกเด้ออยากสู้ใจอายมักแต่เขาอยากเว้าให้เห็นกันเลยอยากเว้าให้เห็นกันเลยแต่อายเอ้ยมักแต่แม่ฮะ สดสดบ่สดตรงนะสดสดบ่สดตรงนะเอ้ยสดอาลานท่านห่างมาเลยสาวสาวสดสดไอ้บ่อยากมองคงเป็นเพราะโชคชะตาคงเป็นเพราะโชคชะตาไอ้นี่เกิดมามาชอบแต่มือสองเห็นแล้วอยากจับอยากจองเห็นแล้วอยากจับอยากจองเห็นเขาจะมองแล้วว่าน้องอะไรกว่ายังปรารถนาน้องมาชื่นชม ใจไอ้สมของห้างเดินนางไอ้มักของเก่าเสือส่งลงได้ละลอยเก่าเก่าเมาเสือลันเลยเล่มักใจเด้สาวไม่ห่างเคยพ่อแม่ซ้ำเชยไอ้นี่อยากมองอยากเป็นเจ้าของหัวใจห่างหัวใจห่าง อ้าวอาจารย์แม็กกี้เงาเงาป้าพี่น้องม้วนก้อนที่อวยลงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับ มอบเสียงร้องเสียงล่ำในรูปแบบล่ำก่อนพ่อสังเขปนะครับ ฟังไล่ดนตรีบรรมวลจากออเมกกี้ครับ คิดพ่อหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ มีหางเครื่องมีแดนเซอร์เต้นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศที่สุดยอดนะครับ คือ คือ ฮึดฮึดโอ้อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเอว <laughs> ฮึดฮึดฮึด อ่า ฮึด ฮึดเอาละเอาละเอาละโอ้พี่น้องครับแต่นัดซ้ำนี่กับมวลปะนี่ละ นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮาคลิปนี้เนาะนะครับมันก็ยาวในจักหน่อยนะครับถือว่าเป็นการ มอบความม่วนความซื่นฝากพี่ตอนน้องในรูปแบบของ อีกหนึ่ง เวอร์ชันอีกหนึ่งผลงานของออเมกี้กับออเทนเข้ามารวมกันสรรสร้างนะครับในรูปแบบของ
โอ้ ปาดประมวลแทะ
ปาดโธเนาะอยากล่ำสอดแจงมาดิเนาะ
<laughs> คือจะคืออยู่อืม
ครับผม
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ข้างเจ้าภาพเพิ่นว่าค่ายค่ายบ่ท่านพ่อ
อ่าฮะ
อืมเสียงหมอลำพ่อบ่ท่านได้ห่อนปานใด
โอ้ย แมนแมนแมนบด
อันนี้ยกแรกแหกหมานเนาะ
ยกแรกยกแรกนอนตื่นขึ้นนำเราได้บ่หันบ่ได้สอบ
ครับผม บัดนี้
อาจจะแหบแน่
พ่อกันยกต่อไปเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมในเดี๋ยวคลิปต่อไปได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับยกต่อไปสิมีหยังมาให้พี่น้องฟังโปรดติดตามเด้อ
ครับครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ประเทศเพื่อนเพื่อนนำกบช่องอาจารย์มิกกี้นำครับผม
ครับผม
พบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ